โอเคสวัสดีสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกท่านด้วยนะฮะสวัสดีสําหรับคลิปแห้งวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่คลิเพยียมทรชาแนลกับคลิปแห้งของเรานะครับปกติชาแนลเราจะหนักไปทางด้านไลฟ์สดนหลังๆโอเคไม่เป็นไรวันนี้ก็จะมาสอนนะฮะทริค <c oughs> เล็กๆน้อยๆอยแล้วกันนะฮะเกี่ยวกับาการปรับแต่งของเกมนี้หลายคนก็จะมีคําถามถามผมมาในตอนไลฟ์สดนะฮะว่าพี่ครับทายังไงให้ซูมมุมมองได้ไกลเหมือนของพี่บ้างนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ อ่าเนี่ยเห็นไหมแล้วก็พี่ครับทำยังไงให้มันหมุนหมุนมุมกล้องให้มันวนรอบตัวเองได้บางคนก็อยากจะมองหน้ามองตาตัวละครที่เราอิดิทขึ้นมานะฮะแล้วก็ทำยังไงให้มันปรับตัวหนังสือให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ได้ไหมเพราะว่าบางทีแล้วบางคนมองจอไกลๆเนี่ยมันก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะก็อยากจะเรียกว่าอะไรฮะเรียกว่าปรับตัวหนังสือให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยนึงจะได้แบบว่ามอง ตกศรได้เห็นชัดขึ้นนะฮะแล้วก็ทํายังไงให้มันแสดงท่าทางได้โอเคเดี๋ยวมเรามาไล่ทีละอย่างเลยแล้วกันนะฮะก่อนอื่นเลยมาดูก,กันกับวิธีทําให้หมุนมุมกล้องได้แบบนี้นะโดยที่เราแบบว่ายังไงไม่โดนล็อกนะฮะโอเคปกติแล้วถ้าเกิดเราขยับเนี่ยฮะพอเราขยับปุ๊บเห็นไหมมันจะหันไปตามเมาส์เราที่เมาส์<ๆ>เราที่เราแบบว่าหันหน้าไปใช่ไหมฮะวิธีง่ายๆเลยครับนะ ที่ตัวเมาส์ของเรามันจะมีไอ้ปุ่มหนึ่งนะฮะที่เขาเรียกกันว่าลูคกิ้งหรือว่าเวียหรือว่าบางคนเรียกว่สกอร์นะฮะประมาณนี้นะฮะวิธีที่มันจะทําให้เราแบบว่าหมุนกล้องได้รอบตัวก็คือกดไปที่นี่ครั้งหนึ่งครับเนี่ยฮะกดแล้วก็ปล่อยแค่นี้นะฮะแค่นี้เราก็เห็นไหมจะสามารถหมุนมุมกล้องได้แล้วนะฮะตอนบินทําได้ไหมเดี๋ยวนะไม่แน่ใจเหมือนกันลืม <laughs> เดี๋ยวลองดูอโอเคตอนบินก็ทําได้เห็นไหมฮะ หมุนได้360องศาเลยโอเคต่อไปแสดงท่าทางนะฮะอะหลายคนก็อยากรู้ว่าจะแสดงท่าทางยังไงนะครับวิธีแสดงท่าทางของเกมนี้มันก็มีอยู่2วิธี1คือการพิมพ์อ่ะโอเคแลนั่งแล้วกันเดี๋ยวดูสิอ่ะโอเคเอาพิมพ์ผิดสนะฮะนั่งโอเคประมาณนี้นะฮะแล้วก็เต้นอ โอเคประมาณนี้นะครับแต่อีกวิธีหนึ่งนะฮะก็คือให้เรากดชิปค้างครับผมชิปค้างนะฮะแล้วก็กดไปที่ F3 มันก็จะเปิดหน้า <c oughs> นี่ขึ้นมาครับอีโมขึ้นมาเห <Okay. S 2> ็นไหมโอเคเขาเรียกว่าอะไรหน้าการแสดงท่าทางนะฮะมันจะมีอยู่5ปุ่มแต่ละปุ่มใช้ทำอะไรได้บ้างนะฮะถ้าเกิดกดปุ่มแบ็บปุ๊บนะฮะปุ่มแ็บนะฮะมันก็จะกลับไปที่หน้าเดิมเห็น <Okay. S 2> ไหมฮะโอเคดังนั้นเราจะกดชิป3 ชิป F3 นะฮะปึ๊บให้มันขึ้นมาแต่ละปุ่มนะฮะหนึ่มันก็จะมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันไปการสื่อสารนะฮะแสดงความรู้สึกกลยุทธ์นะฮะแล้วก็การเคลื่อนไหวเพราะว่าไอตัวการแสดงท่าทางมันสาคัญเพราะอะไรบางเควสนะฮะเราจะต้องแสดงท่าทางเพื่อให้ผ่านเควสด้วยนะฮะโอเคเช่นอันแรกนะฮะผมจะกดไปที่การสื่อสารก็กดปุ่มหนึงนะครับเห็นไหมมันก็จะมีอะไร นี่โค้งคำนับนะฮะฮะลัลโหลปับมืออะไรอย่างเงี้ยเอาลองกดตามดูนะฮะเห็นไหมมีตัว Z ตัว X นี่ตัว C ตัว V นะฮะออาลองกดดูแล้วกันเห็นไหมฮะพอกด V ปุ๊บนี่มันก็จะเนีย่ยเห็นไหมอ่าซีอกซ์อ่าเนะฮะโอเคเห็นไหมอ่ากด1 2ึ่องมประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดอยากจะกลับไปหน้าเดิมเมื่อกี้ก็กดแทบบ็บปุ๊บมันก็จะกลับมาหน้านี้นะฮะ อาลองกดไปสักสี่แล้วกันนะครับพอมา4เห็นไหมมันก็จะมีการมองการ่องการเคารพนะฮะการเต้นเต้น2เต้น3เต้น21เต้น22เห็นไหมมีท่าเต้น2ท่าเลยทีเดียวนะฮะอ่ะลองดูแล้วกันรู้สึกจะหลายท่าเลยนะอะเดี๋ยวผมลองใช้เต้น21กับเต้น22ดูมันจะเป็นเต้นอันเดียวกันหรือเปล่าน,นะฮะแต่รู้สึกว่าคําสั่งภาษาอังกฤษมันจะเป็นแดนซ์เหมือนกันนะเาลองดูแล้วกัน เต้นยีโอเคมาดูกันว่ามันจะเป็นท่าเดียวกันป้านะฮะเต้นยีอโอเคเลเต้นยีโอเคเป็นท่าเดิมนะฮะเห็นไหมการเต้นมันก็จะมีหลายท่าอยู่แล้วรู้สึกอลองดูตัวละครละสองท่าไม่แน่ใจว่าอนาคตถ้าเติมตังค์แล้วมันจะมีท่าเต้นอื่นเพิ่มหรือเปล่านะฮะอะลองดูท่านี้แล้วกันพากด3ท่าเต้นก็จะเปลี่ยนเห็นไหมฮะเมื่อกี้เราใช้4ท่าเต้นสาวบางโพนะฮะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับการแสดงท่าทางเวลาเราทำเควสเนี่ยมันก็จะมีให้เรากดแบบเนี่ยฮะไอ้พวกเคารพอะไรพวกนี้ถ้าเกิดของเซิร์ฟต่างประเทศมันก็จะใช้การสลัดบาอะไรพวกนี้ใช่ไหมโอเคโอเคต่อไปการปรับตัวหนังสือให้ใหญ่นะฮะไม่ยากอีกเช่นกันนะครับผมให้เรากดออ t ทิเนตค้างครับผมนี่ปุ่มนี้นะไม่ใช่สินี่ปุ่มนี้นะฮะให้ลูกศรมันเต้งขึ้นมานะครับ แล้วเราก็กดไปที่เฟืองตรงนี้นะครับออปชั Option, ่นแท็บสนทนาเนี่ยฮะที่อยู่ตรงนี้นะคลิกไปหนึ่งทีครับผมเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ปกติแล้วมันจะปรับเป็น12ถ้าผมจำไม่ผิดนะ12หรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะฮะแล้วลองดูตัวหนังสือที่อยู่ในแท็บนี้นะฮะอ่ะปรับใช้เห็นไหมมันจะเล็กประมาณนี้หรืออาจจะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะฮะถ้าเกิดเราอยากให้ตัวหนังสืออะไรในแชทมันใหญ่ขึ้นก็ลองปรับในนี้ดูแล้วกันนะฮะสามารถปรับสีปรับอะไรได้นะครับแล้วก็ตั้งชื่อแท็บได้อะไรอย่างงี้อืม โอเคนะฮะแล้วกดปรับใช้ครับเห็นไหมใหญ่ขึ้นทันทีเลยนะฮะก็เหมาะสำหรับคนที่นั่งห่างจอไกลๆแบบผมเนี่ยเป็นต้นนะโอเคเอาล่ะแล้วก็กดตกลงไปนะฮะต่อไปการซูมมองให้ไกลนะฮะทำยังไงให้มันซูมได้ไกลมากๆนะฮะประมาณนี้ปกติตัวเกมมันจะเซตมาให้ซูมได้ประมาณน่าจะประมาณนี้นะเออนะฮะ หักหลบยังไงก็ได้ประมาณนี้ฮะบางคน PVP มันก็จะไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่หรือว่า,าคนที่เล่นสายประชิดเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ใช่ไหมโอเควิธีก็ง่ายๆครับนะกด ESC ขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกไปที่ตัวเลือกนะฮะโอเคไปที่คำว่าเกมครับนะเกมนี่เกมนะแรกเลยหมดกล้องครับเลื่อนลงมาครับผม จะมีคำว่าทัศนวิสัยกล้องสูงสุดนะฮะเห็นไหมผมปรับไว้สูงสุดที่800ตัวเกมน่าจะเซ็ตมาให้เราเราว90ถึง120บ้งถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเคเดี๋ยวลองปรับดูแบบตามที่เขาให้มาตอนแรกๆแล้วกันนะฮะมันก็จะน่าจะไม่เกินนี้เนาะที่เกมมันให้มาโอเคหลายคนปรับขนาดนี้มันจะอาจจะ PV p PP ยากนิดนึงนะฮะโอเคดังนั้นเรามาลองปรับเพิ่มกันดูนะฮะไปตัวเลือกหมวดกล้องนะครับทัศนวิสัย กล้องสูงสุดนะฮะปกติผมจะใช้เป็น480นะฮะมันจะกำลังดีแล้วก็ผมจะถนัดประมาณนี้ <c oughs> เห็นไหมมันจะพอดีพอดีเลยทีเดียวนะครับโอเคอ่ะแถมไซสักหน่อยแล้วกันบางคนจะอยากที่แบบว่าเออพี่ทำไงครับให้มันปิดหน้าจออินเทอร์เฟซเพราะว่าอยากจะถ่ายรูปมากเลยอะไรอย่างนี้ในเกมนะฮะก็จะเห็นไหมมันก็จะมีแถบเลือดแถบค่าโซ เนี่ยฮะแถบพวกค่าพลังงานสกงสกิลหน้าแมปนะฮะคเควสปาร์ตี้หน้าแชทอะไรอย่างงี้วิธีทำให้มันหายไปนะฮะกดคอนโทรลค้างไว้นะ,ะแล้วก็กดเอ็กเห็นไหมพากดอีกครั้งหนึ่งชื่อ NPC ชื่อตัวละครจะหายไปอ่าเห็นไหม <c oughs> ทีนี้เราก็กดปุ่มสกอร์แล้วก็เห็นไหมแค่นี้เราก็ถ่ายรูปได้ฟุง้งฟิ้งแล้วฮะ อยากจะถ่ายมุมไหนมุมช้อนมุมเสยมุมมมุมอะไรได้หมดเลยนะครับนี่ก็เป็นทริคก,การปรับแต่งเล็กๆน้อยๆของออปชันเกมนี้กันเพราะว่าอยากจะให้หลายๆคนนะฮะก่อนเล่นเกมเลยไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะลองลองนั่งเล่นออปชันของเกมมันก่อนเพราะว่ามันจะทําให้เราเล่นเกมได้สนุกขึ้นนะฮะตรงนี้ถ้าเกิดเราปรับแต่งให้มันเข้ากับตาสายตาของเราหรือว่าหลายๆอย่างนะ,ะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นอะไรเงี้ยมันจะทําให้เราเล่นสนุกขึ้น โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะมีแค่นี้แล้วกันนะฮะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะช anel n เ,เราถ้าเกิดว่าชอบนะฮะกดติดตาม f a n น a g e ที่อยู่ข้างล่างนะฮะแล้วก็เราจะไลฟ์สดทุกวันสามารถมานั่งพูดคุยกันได้นะ,ะก็เป็นช anel ที่ไลฟ์สดเกมอะไรก็แล้วแต่ จะสามารถคุยทุกเรื่องนะฮะไม่ว่าจะคุยเรื่องเกมที่ไม่ได้ไลฟ์สดก็ตามนะฮะหรือว่าจะมาปรับสาธุลูกศิได้เออสุกดิบได้ได้หมดนะครับผมนะก็อย่าลืมมานั่งคุยกันในไลฟ์สดแล้วกันนะครับโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยะฮะคงจะมีแค่นี้แล้วกันยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวคุณเองแล้วก็คนที่คุณรักด้วยนะครับนะสำคัญที่สุดครับความรักของคนรอบข้างสําคัญเสมอนะฮะเจอกันคลิปหน้าแล้วกันอ่ะลองดูสลัดบบโอเคไปแล้วครับเจอกันจ้า บ๊ายบายได้แลดมากไปละบ๊ายบาย